ไม่ใช่เหรอ
นี่เนี่ยต้นกูว่าสักตัวหนึ่งอะในเนี้ย เจ็บ นี่ไงไอ้สัสอยู่นี่
ไหน
ต้น
ไหน
อยู่ในนี่อยู่ในนี่
ไหนวะ
อยู่นิ่งๆดิ reload ช่วยด้วย
กูจะอยู่ไว้มึงทำไมโลก
กูยังไม่เห็นเลย
เฮ้ย
โอ้ยอย่าเพิ่งตาย อุ๊ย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 โดนได้
ไปแล้ว
มันตัดกลางไม่ได้เลย
มันโดดข้ามยังไงวะทำไมมันโดดข้ามได้มากได้
ไอ้เหี้ยรู้มากไอ้
ทำไมวะ ทิชชู่นี่แม่งยิงยากชิบหายเลย
ไอ้ที่ของเล็กๆแม่งยิงยากยิ่งแบบ
ไอ้ โอ้ ยเห็นเลยเนี่ย
ปืนกลนะ
ใครถือสไนครับเนี่ยสวัสดีครับ
อันนี้ไม่มี damage เหรอ
นี่ไงโหย
โดนเป่า
นัดเดียว